ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด หนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลก บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา เอเรนขมวดคิ้วเล็กน้อยหลังจากฟังคำพูดของบัลเลริก อมตะ เขาพูดซ้ำด้วยความสงสัยในดวงตาของเขา คุณแน่ใจหรือว่านี่ไม่ใช่เหยื่อล่อ ไม่ได้อย่างแน่นอน บัลเลริกยืนยันว่า ฉันได้เห็นความเป็นอมตะนี้ด้วยตาของฉันเอง แอละมันเป็นเรื่องจริง ถ้าอย่างนั้นบอกฉันได้ไหมว่าพลังนี้คืออะไรกันแน่ โฆษณา ฉันเสียใจมากสำหรับ หกร้อยสิบสาม ซึ่งเป็นความลับของครอบครัวฉัน บาโลริกส่ายหัว แต่ฉันบอกคุณได้ว่าพลังนี้ไม่ได้มาจากผลไม้หนึ่ง ไม่ได้มาจากผลไม้เหรอ เอเรนมองบาโลริกด้วยความประหลาดใจ นั่นอะไรนะ นี่ บาลอริกดูเขินอายเล็กน้อย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ฉันรู้ว่าพลังแบบนี้สามารถทำให้ผู้คนมีความเป็นอมตะจริงๆ และแม้กระทั่งเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาในการท้าทายสวรรค์ เอเรนเงียบไปครู่หนึ่งแล้วถาม แล้วทำไมคุณถึงพบฉัน เพราะฉันรู้ว่าพานาท่านเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในโลก และคุณก็มีพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นกัน บัลเลริกกล่าวว่า ด้วยความช่วยเหลือของคุณฉันเชื่อว่าเราจะสามารถค้นพบความแข็งแกร่งนี้ได้ เอเรนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและในที่สุดก็พยักหน้า อืมฉันสามารถช่วยคุณได้แต่คุณต้องบอกข้อมูลเพิ่มเติมกับฉัน ไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ไว้ใจคุณง่ายๆ โฆษณา แน่นอน บาโลริกมีความสุขมากเขารู้ว่านี่เป็นโอกาสที่หาได้ยาก ฉันจะบอกข้อมูลทั้งหมดให้คุณทราบ คุณแค่ต้องช่วยฉันค้นหาพลังชนิดนี้ โอเคตกลงตามนั้น เอเรนพูด อย่างไรก็ตามเธอต้องจำไว้ว่าเรื่องนี้ต้องถูกเก็บเป็นความลับ มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะเป็นหายนะ ฉันรู้ บัลเลริกพยักหน้า ฉันจะจัดการทุกอย่างเอง เอเรนไม่ได้พูดอะไรอีกเขารู้ว่าแผนนี้อันตรายมากแต่ในขณะเดียวกันก็เย้ายวนมากถ้าเขาสามารถได้รับพลังอมตะแบบนั้นจริงๆเขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ยงคงกระพันที่สามารถท้าทายโลกทั้งใบได้ อย่างไรก็ตามเขาเข้าใจด้วยว่าแผนนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงและความท้าทายที่ไม่รู้จัก และเขาต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะเป็นหายนะ ไม่กี่วันต่อมาเอเรนและบัลเลริกกำลังล่องเรือลำเล็ก บาล็อกเล่าให้เอเรนฟังเกี่ยวกับประวัติครอบครัวของเขาและการแสวงหาความเป็นอมตะของพวกเขา โฆษณา ครอบครัวของเราเคยเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังที่สุดในโลก บัลเลริกกล่าวว่า แต่เมื่อเวลาผ่านไปเราก็ค่อยๆลดลงความหวังสุดท้ายของเราคือพลังแห่งความเป็นอมตะ หากได้รับมันและเราสามารถฟื้นฟูเกียรติยศของครอบครัวเราได้ แล้วรู้ไหมว่าพลังนี้อยู่ที่ไหน เอเรนถาม เรามีเงื่อนงำบางอย่างแต่เราต้องการการสำรวจและการวิจัยเพิ่มเติม บัลเลริกตอบว่า ฉันเชื่อว่าด้วยความช่วยเหลือของคุณ เราจะสามารถค้นหามันได้ เอเรนพยักหน้าเขารู้ว่าพลังแบบนี้ลึกลับและทรงพลังมาก แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ไม่รู้จักเช่นกัน เขาต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง มิฉะนั้นผลที่ตามมาจะเป็นหายนะ เอาละเรามาค้นหาเบาะแสเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะทำอย่างไรต่อไป เอเรนกล่าว ขอบคุณมากสำหรับความช่วยเหลือของคุณ บาโลริกรู้สึกตื่นเต้นมาก ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อช่วยคุณและให้คุณได้ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสอง การตกผลึกของพลังงานบริสุทธิ์ บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา เอเรนยิ้มเล็กน้อย ฉันแค่ต้องการข้อมูลและความร่วมมือจากคุณ แล้วฉันจะจัดการเรื่องอื่นๆเอง ในวันต่อมาเอเรนและบัลเลริกได้สำรวจสถานที่หลายแห่งด้วยกันและรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์มากมาย พวกเขาค้นพบว่าพลังแห่งความเป็นอมตะนี้มีอยู่จริงและเกี่ยวข้องกับอารยธรรมโบราณ แต่ข้อมูลเฉพาะยังคงต้องการการวิจัยและสำรวจเพิ่มเติม เอเรนและบัลเลริกออกเดินทางเพื่อค้นหาชิ้นส่วนบนเกาะ เกาะนี้ใหญ่มากจนต้องตระเวนหาทุกซอกทุกมุมเพื่อหาชิ้นส่วนทั้งหมด พวกเขามาถึงพื้นที่ซากปรักหักพังก่อน ต่อไปนี้คืออาคารเก่าแก่บางส่วนที่ดูเหมือนจะถูกทำลายไปตามกาลเวลา แต่พวกเขาพบว่าในซากอาคารหลังหนึ่ง ด้วยหินประกายเล็กๆ โฆษณา นี่คือเศษชิ้นส่วนหรือไม่ เอเรนถามด้วยความสงสัย มันควรจะเป็น บาโลรีครับไปและสังเกตอย่างระมัดระวัง ดูเหมือนคริสตัลพลังงานบริสุทธิ์ พวกเขาค้นหาต่อไปและเดินทางไปยังพื้นที่อื่นของเกาะ ในถ้ำลึกพวกเขาพบชิ้นส่วนอีกชิ้นหนึ่งคราวนี้เป็นวัตถุคล้ายลูกบอลโลหะที่มีสัญลักษณ์แปลกๆฝังอยู่บนพื้นผิว สัญลักษณ์เหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นอักขระโบราณ เอเรนศึกษา แต่ฉันจำพวกเขาไม่ได้ บัลเลริกหยิบลูกบอลโลหะขึ้นมาและพยายามสัมผัสถึงพลังงานบนพื้นผิวของมัน โลหะนี้ควรเป็นวัสดุพิเศษสำหรับอารยธรรมนี้ และสัญลักษณ์เหล่านี้อาจเป็นคำพูดของมันเอง โฆษณา พวกเขายังคงค้นหาและต้องผ่านการสำรวจและการถอดรหัสอย่างยากลำบากในแต่ละครั้ง ในส่วนที่ลึกที่สุดของเกาะในที่สุดพวกเขาก็พบชิ้นส่วนชิ้นสุดท้าย นี่คือวัตถุคล้ายคริสตัลที่ปล่อยพลังงานผันผวนรุนแรง ในมือของเอเรนและบัลเลริกชิ้นส่วนทั้งสามเริ่มหลอมรวมกันอย่างช้าๆก่อตัวเป็นสัญลักษณ์ที่แปลกประหลาด นี่คืออะไร เอเรนถาม นี่ควรเป็นรหัสผ่าน บัลเลริกอธิบายว่าเราต้องหาวิธีที่เหมาะสมในการปลดล็อก เอเรนและบัลเลริกออกเดินทางเพื่อพยายามทำลายรหัส พวกเขาสังเกตสัญลักษณ์อย่างระมัดระวัง พยายามหารูปแบบหรือเงื่อนงำบางอย่าง เอเรนใช้ฮาคิสังเกตของเขาเพื่อพยายามรับรู้คุณสมบัติพิเศษของรหัสนี้ โฆษณา พวกเขาค้นพบทีละน้อยว่ามีรูปแบบจุดและเส้นในสัญลักษณ์ และรูปแบบเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นรหัสพิเศษบางอย่าง พวกเขาเริ่มพยายามวิเคราะห์กฎหมายของรหัสเหล่านี้ ในขณะที่รวมภาษาและสัญลักษณ์ของอารยธรรมโบราณที่บัลเลริกรู้จัก เอเรนและบัลเลริกออกเดินทางเพื่อพยายามทำลายรหัส พวกเขาสังเกตสัญลักษณ์อย่างระมัดระวัง พยายามหารูปแบบหรือเงื่อนงำบางอย่าง เอเรนใช้ฮาคิการสังเกตของเขาเพื่อพยายามรับรู้คุณสมบัติพิเศษของรหัส แปดสิบเก้า พวกเขาค้นพบทีละน้อยว่ามีรูปแบบจุดและเส้นในสัญลักษณ์ และรูปแบบเหล่านี้ดูเหมือนจะเป็นรหัสพิเศษบางอย่าง พวกเขาเริ่มพยายามวิเคราะห์กฎหมายของรหัสเหล่านี้ ในขณะที่รวมภาษาและสัญลักษณ์ของอารยธรรมโบราณที่บัลเลริกรู้จัก พวกเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงหลายชั่วโมงในการไตร่ตรองและลองผิดลองถูก ในที่สุดพวกเขาก็พบวิธีถอดรหัสมันจนได้ บัลเลริกวางลูกบอลโลหะบนอุปกรณ์พิเศษจากนั้นจึงเริ่มอ่านรหัสในสัญลักษณ์ในภาษาตระกูลของเขาเอง ภายใต้เสียงของเขา จินยงกิ้วเริ่มส่งเสียงและแสงแปลก ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสาม ความเป็นอมตะที่แท้จริง บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา เอเรนสัมผัสได้ถึงความผันผวนพิเศษเหล่านั้น จึงพยายามใช้พลังของเธอเองเพื่อช่วยบัลเลริกในกระบวนการถอดรหัสเขาพบว่าในลูกบอลโลหะนั้นมีพลังงานลึกลับบางอย่างอยู่ มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับความแข็งแกร่งของผลไม้ที่เขาคุ้นเคย เสียงและแสงของลูกบอลโลหะค่อยๆจางหายไปแทนที่ด้วยข้อความลึกลับบางอย่าง ข้อความเหล่านี้ประกอบด้วยพลังแห่งความเป็นอมตะที่สร้างขึ้นโดยอารยธรรมโบราณนี้ และวิธีใช้พลังนี้ เราพบแล้ว เราพบพลังแห่งความเป็นอมตะแล้ว บัลเลริกอุทานอย่างตื่นเต้น โฆษณา เอเรนครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งเขารู้สึกว่าพลังนี้ลึกลับมากและเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ไม่รู้จัก แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ถูกดึงดูดด้วยพลังนี้อย่างลึกซึ้งและต้องการสัมผัสความมหัศจรรย์ของมันด้วยตัวเขาเอง เอเรนนึกถึงสิ่งที่บัลเลริกพูดไว้ก่อนหน้านี้พลังแห่งความเป็นอมตะนี้สามารถทำให้ผู้คนเปลี่ยนชีวิตจากการท้าทายสวรรค์และมีความอมตะอย่างแท้จริงเขาจินตนาการว่าถ้าเขามีพลังนี้ เขาจะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ยงคงกระพันที่สามารถท้าทายโลกทั้งใบได้ เขามองไปที่บัลเลริกด้วยความมุ่งมั่นเอาละมาลองพลังอมตะกัน ดวงตาของบัลเลริกเต็มไปด้วยความคาดหวังและความตื่นเต้นและเขาก็วางลูกบอลโลหะไว้ในมือของเอเรนเอเรนจับลูกบอลโลหะไว้แน่นรู้สึกถึงพลังงานที่รุนแรงที่ปล่อยออกมา โฆษณา ทันใดนั้นเอเรนรู้สึกว่าร่างกายของเขาเริ่มเปลี่ยนไป ผิวของเขาเรียบเนียนเป็นพิเศษและไร้ที่ติ และดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นและคมชัดขึ้น ดูเหมือนว่าจะมองทะลุทุกสิ่งเขารู้สึกว่าพลังของเขาแข็งแกร่งขึ้น และดูเหมือนว่าเขาจะสามารถควบคุมความสามารถของตัวเองได้อย่างง่ายดาย หรือแม้แต่ควบคุมพลังอื่นๆ นี่ นี่มันรู้สึกยังไง เอเรนอุทานด้วยความประหลาดใจ นี่คือพลังที่ได้รับจากพลังแห่งความเป็นอมตะ บัลเลริกอธิบายอย่างตื่นเต้น ตอนนี้คุณมีความเป็นอมตะที่แท้จริง และคุณสามารถท้าทายโลกทั้งใบได้ เอเรนรู้สึกว่าร่างกายของเธอเบามาก ราวกับว่าเธอสามารถเดินทางได้อย่างอิสระระหว่างเวลาและอวกาศ เขาพยายามใช้พลังของตัวเองและพบว่าเขาสามารถควบคุมพลังผลไม้ได้อย่างง่ายดาย และเขายังสามารถแนะนำพลังอื่นๆ เขารู้สึกว่าเขามีความเป็นไปได้ไม่จำกัดและสามารถทำอะไรก็ได้ เขาอดไม่ได้ที่จะนึกถึงเป้าหมายก่อนหน้าของเขา ช่วยชีวิตมนุษยชาติทำลายไททันและสร้างโลกใหม่ตอนนี้เขาเชื่อว่าด้วยพลังนี้เขาจะสามารถบรรลุเป้าหมายได้ โฆษณา อย่างไรก็ตามเขารู้ด้วยว่าพลังนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ไม่รู้จัก และจำเป็นต้องสำรวจและใช้อย่างระมัดระวัง เขาคืนลูกบอลโลหะในมือให้บัลเลริกด้วยสีหน้าจริงจัง ดอกจันอัญประกาศเดี่ยวเปิด พลังนี้ลึกลับและทรงพลังมากและต้องใช้อย่างระมัดระวัง เขากล่าวว่าเราต้องการการวิจัยและสำรวจเชิงลึกมากกว่านี้ นูโอหวังห่าว เพื่อให้เข้าใจถึงพลังของมันอย่างแท้จริงและหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ไม่อาจควบคุมได้ บัลเลริกพยักหน้าเห็นด้วยกับเอเรนพวกเขาเข้าใจว่าพลังแห่งความเป็นอมตะนี้อาจมีผลกระทบอย่างมากต่อทั้งโลก และพวกเขาจำเป็นต้องควบคุมมันอย่างระมัดระวัง เอเรนและบัลเลริกเดินทางต่อไปพวกเขามาถึงป่าลึกลับแห่งหนึ่ง บรรยากาศที่นี่แปลกมากเต็มไปด้วยความลึกลับและลีฮวงที่ไม่รู้จัก ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบสี่ พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างผิดปกติเกี่ยวกับป่าแห่งนี้ เอเรนรู้สึกถึงบรรยากาศโดยรอบ ฉันคิดว่ามีบางอย่างผิดปกติที่นี่ บัลเลริกพยักหน้าเห็นด้วยกับเอเรนพวกเขาเริ่มก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง พยายามหาเงื่อนงำบางอย่าง พวกเขาค้นพบหินเวทมนต์ลึกลับทีละน้อย นี่คือหินเก่าแก่ที่ปล่อยพลังงานผันผวนรุนแรง โฆษณา นี่คืออะไร เอเรนถามด้วยความสงสัย นี่คือหินเวทมนต์ลึกลับ บัลเลริกอธิบายว่า ในตำนานหินก้อนนี้สามารถมอบพลังและความสามารถพิเศษให้กับผู้คนได้ เอเรนรู้สึกถึงพลังงานลึกลับที่มีอยู่ในหินวิเศษ และหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและความตื่นเต้น เขาตัดสินใจที่จะลองกระตุ้นพลังงานนี้เพื่อดูว่าเขาสามารถรับพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติได้หรือไม่ เขาเริ่มใช้พลังผลไม้ของเขาเพื่อพยายามกระตุ้นพลังงานในหินวิเศษ ทันใดนั้น หินก็เปล่งแสงที่รุนแรงและคลื่นนู อะไรนะ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ เอเรนอุทานด้วยความประหลาดใจ พลังอันแข็งแกร่งแผ่ออกมาจากหินเวทมนต์ และเอเรนก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเริ่มแปลกไปราวกับว่ามันมีความสามารถและความแข็งแกร่งบางอย่างที่ไม่รู้จัก โฆษณา จากนั้นเขารู้สึกว่าเขาได้รับพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ เอเรนรู้สึกถึงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติที่ไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขา เขารู้สึกว่าร่างกายของเขาเบามาก และเขาสามารถเคลื่อนไหวและหลบหลีกได้อย่างรวดเร็ว ในเวลาเดียวกันร่างกายของเขาเริ่มมีพลังอย่างมาก และเขาสามารถยกของหนักและเอาชนะศัตรูที่ทรงพลังได้อย่างง่ายดาย เยี่ยมในที่สุดฉันก็ได้รับพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ เอเรนตะโกนอย่างตื่นเต้น เอเรนตระหนักดีว่าพลังนี้ทรงพลังมาก แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่ไม่รู้จักเช่นกัน เขาตัดสินใจที่จะสำรวจและใช้พลังนี้ให้ดีเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่ควบคุมไม่ได้ เขาเดินหน้าต่อไปและเริ่มการผจญภัย ระหว่างทางเขาพบกับศัตรูที่ทรงพลังและฉากอันตรายมากมาย แต่ด้วยพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขา เขาจึงเอาชนะความยากลำบากเหล่านี้ได้สำเร็จ ในเวลาเดียวกันเขายังได้พบกับเชฟผู้ทรงพลังซันจิซันจิเป็นพ่อครัวที่มีพรสวรรค์มาก เขาทำอาหารรสเลิศได้ทุกประเภทและมีพลังในการต่อสู้ที่แข็งแกร่ง โฆษณา หลังจากที่เอเรนและซันจิได้รู้จักกัน พวกเขาก็มีเคมีที่เข้ากันอย่างลงตัวทันที ซันจิเข้าร่วมทีมผจญภัยของเอเรนในไม่ช้าเพื่อเริ่มการผจญภัยกับเขา พวกเขามาถึงเมืองลึกลับผู้อยู่อาศัยที่นี่ถูกควบคุมโดยพลังประหลาด เอเรนและซันจิตัดสินใจสืบหาต้นตอของพลังนี้และถอนคำสาปที่อาศัยอยู่ ในเมืองเล็กๆ พวกเขาได้พบกับศัตรูที่แข็งแกร่งซึ่งก็คือนักดาบในชุดดำ นักดาบในชุดดำมีทักษะการใช้ดาบและการต่อสู้ที่ทรงพลังมาก ซึ่งทำให้เอเรนและซันจิตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายมาก อย่างไรก็ตามในช่วงเวลาวิกฤตเอเรนเริ่มใช้พลังเหนือธรรมชาติของเขา และเอเรนก็เริ่มกวัดแกว่งดาบของเขาส่งการโจมตีเป็นชุดทักษะดาบของเขามีความยืดหยุ่นและแม่นยำอย่างมาก และดูเหมือนว่าเขาจะสามารถใช้ทุกมุมในอากาศได้ นักดาบในชุดดำรู้สึกถึงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเอเรน และเขาก็เริ่มรู้สึกกลัวเขาตัดสินใจที่จะพยายามเอาชนะเอเรนด้วยท่าที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา Sword God Strike เขารวบรวมพละกำลังและปลดปล่อยพลังดาบอันทรงพลัง ด้วยพลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุด พลังงานของดาบนี้ฟันตรงไปยังเอเรน ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า กรัมล็อกดาล บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา เอเรนรู้สึกกดดันอย่างมากและเขารู้สึกว่าร่างกายของเขารับแรงไม่ไหว อย่างไรก็ตามเขาไม่ถอยเขากัดฟันแทนรวบรวมกำลังทั้งหมดของเขาและเหวี่ยงดาบของเขาไปทางเจี้ยนฉี ทันใดนั้นพลังอันทรงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติก็ระเบิดออกมา ทำให้พลังงานของดาบกระเด็นออกไป เอเรนรู้สึกว่าร่างกายของเขามีพลังมหาศาล และเขาสามารถควบคุมพลังนี้ได้อย่างง่ายดาย และยังนำทางมันไปสู่การใช้งานของเขาเองอีกด้วย เขากวัดแกว่งดาบของเขาและส่งการโจมตีอันทรงพลังออกไปทีละคน นักดาบในชุดดำพยายามหลบเลี่ยงแต่เขาถูกจับในวงโจมตีของเอเรนแล้ว ในท้ายที่สุดเอเรนเอาชนะนักดาบชุดดำด้วยพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขา เอเรนและซันจิเดินทางต่อไปและพวกเขาก็มาถึงชายหาดที่สวยงามแห่งหนึ่ง ที่นั่นพวกเขาพบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกสัตว์ทะเลโจมตีวีวี เอเรนและซันจิต่อสู้ทันทีและใช้พลังจิตขับไล่สัตว์ประหลาดทะเลและช่วยเหลือวีวี วีวีรู้สึกขอบคุณมากที่เธอแสดงพลังของเธอให้เอเรนเห็น นั่นคือพลังแห่งน้ำ พวกคุณนี่สุดยอดจริงๆ วีวีพูดอย่างตื่นเต้น ฉันไม่เคยเห็นพลังต่อสู้ที่ทรงพลังขนาดนี้มาก่อน โฆษณา เราเพิ่งใช้กำลังของเราเพื่อปกป้องคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เอเรนกล่าวอย่างถ่อมตัว คุณช่างใจดี วีวีพูดด้วยความขอบคุณ ฉันหวังว่าคุณจะช่วยเราต่อสู้กับล็อกดา คอล็อกดา เขาคือใคร ซันจิเอ่ยถาม เขาเป็นทรราชที่โหดร้ายที่ปกครองทั้งเกาะ วีวีอธิบายว่า เขาใช้พลังของเขาเพื่อกดขี่พวกเราผู้อ่อนแอ ถ้าอย่างนั้นเราต้องช่วยคุณและล้มล้างทรราชผู้นี้ เอเรนกล่าว ดังนั้นเอเรนซันจิและวีวีจึงก่อตั้งกองทัพกบฏขึ้นเพื่อพยายามล้มล้างการปกครองของเค ล็อกดา พวกเขาใช้จุดแข็งของตนเปิดการต่อสู้ที่ดุเดือดบนเกาะ โฆษณา ในการต่อสู้เอเรนได้แสดงอิทธิฤทธิ์อันทรงพลัง เขาสามารถใช้พลังของตัวเองเพื่อควบคุมความสามารถและพลังอื่นๆได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่เต้นรำด้วยดาบของเขาเขาแสดงพลังที่แข็งแกร่งของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ ซึ่งทำให้ศัตรูรู้สึกกลัว ซันจิใช้ทักษะการทำอาหารของเขาเพื่อให้การสนับสนุนด้านโลจิสติกส์ที่แข็งแกร่งแก่กลุ่มกบฏ เขาทำอาหารรสเลิศทุกชนิดเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งทางกายภาพของนักรบและฟื้นฟูจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขา วีวีใช้พลังน้ำของเธอสร้างกับดักและกลยุทธ์มากมาย เธอใช้คุณสมบัติของน้ำดักจับศัตรูและเปิดโอกาสให้เอเรนและซันจิโจมตี เอเรนและซันจิร่วมมือกันโดยปริยาย และโจมตีสลับกันปิดล้อมศัตรูซันจิใช้พลังการต่อสู้อันทรงพลังของเขาส่งหมัดและเตะใส่ศัตรูเป็นชุด ทำให้ศัตรูไม่สามารถกลับมาได้ ศูนย์ขอดอกไม้ ในเวลาเดียวกันเอเรนยังใช้พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขาอย่างต่อเนื่องเพื่อกลบเกลื่อนการโจมตีของศัตรู เขากวัดแกว่งดาบของเขาและส่งการโจมตีที่ทรงพลังออกไป ทำให้ศัตรูหวาดกลัว โฆษณา กองกำลังต่อสู้ของฝ่ายกบฏแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และพวกเขาก็เอาชนะกองทัพของคล็อกดาได้สำเร็จในท้ายที่สุดเอเรนซันจิวีวีและคนอื่นๆพุ่งเข้าไปในวังของคล็อกเคดาและท้าทายเขาจนถึงที่สุด ศูนย์เจ้ากบฏผู้เกลียดชังเจ้ากล้าท้าทายข้าได้อย่างไรคล็อกเกดาคล็อกเคดาคำราม พวกเจ้าจะต้องชดใช้ความโง่เขลาของพวกเจ้า เขาส่งคลื่นพลังงานอันทรงพลังออกไป พยายามทำลายเอเรนและคนอื่นๆอย่างไรก็ตามเอเรนได้แสดงพลังอันทรงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ ขับไล่คลื่นพลังเหนือธรรมชาตินี้ เจ้าคิดว่าจะเอาชนะข้าได้หรือไม่ เจ้าไร้เดียงสาเกินไป เอเรนเย้ยหยัน ข้าได้รับพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ และเจ้าไม่สามารถเอาชนะข้าได้อีกต่อไป เขากวัดแกว่งดาบของเขาและส่งการโจมตีอันทรงพลังออกไปทีละคนล็อกเกด้าพยายามหลบแต่เขาถูกจับในวงโจมตีของเอเรนแล้ว ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบหก โจมตี ใหม่สัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา คล็อกเคดา พบว่าเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีอันทรงพลังของเอเรนได้ เขาจึงตัดสินใจใช้กลอุบายที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งก็คือเวทมนต์คาถา รวบรวมพลังของเขาปลดปล่อยพลังแห่งความมืดที่ทรงพลังซึ่งทำให้เอเรนกระเด็นออกไป อย่างไรก็ตามเอเรนไม่ยอมแพ้เขาลุกขึ้นยืนอย่างรวดเร็วรวบรวมพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขา และเริ่มการโจมตีอีกครั้ง คิดว่าจะเอาชนะฉันได้เหรอ เอเรนเย้ยหยัน นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของ สี่ เซเว่น ศูนย์ หนึ่งเจ็ด โฆษณา เขาเหวี่ยงดาบของตัวเองเข้าหาล็อกดาอย่างรวดเร็วล็อกเกด้าพยายามหลบแต่เขาพบว่าเขาไม่สามารถหลบการโจมตีของเอเรนได้การโจมตีของเอเรนเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว คล็อกดาวถูกเตะมุม เอาละถึงตาคุณโยนผ้าเช็ดตัวแล้ว เอเรนพูดพร้อมกวัดแกว่งดาบ เจ้ากบฏผู้เกลียดชังเจ้าจะต้องชดใช้ในสิ่งที่เจ้าทำลงไป คล็อกดาตะโกน เขาควบแน่นพลังสุดท้ายและส่งพลังงานมืดอันทรงพลังออกไป เอเรนพยายามหลีกเลี่ยงแต่เขาพบว่าคลื่นพลังงานนี้ทรงพลังมากจนเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ทันใดนั้นพลังน้ำก็ปรากฏขึ้นล้อมรอบเอเรน วีวีรีบวิ่งไปและเธอใช้พลังน้ำปกป้องเอเรนที่อยู่ในนั้น โฆษณา เราสู้ไปด้วยกัน วีวีกล่าวว่าเราจะไม่พ่ายแพ้ ซันจิก็ปรากฏตัวขึ้นรวบรวมพละกำลังและปล่อยหมัดอันทรงพลัง ล็อกดา พยายามหลบแต่เขาพบว่าไม่สามารถหลบการโจมตีของซันจิได้ การโจมตีของซันจิมุ่งไปที่จุดอ่อนของล็อกทำให้เขาล้มลงกับพื้น เราทำได้ เอเรนตะโกน เราชนะแล้ว การต่อสู้ของฝ่ายกบฏได้รับชัยชนะและพวกเขาล้มล้างการปกครองของเก้ล็อกดาได้สำเร็จผู้อยู่อาศัยบนเกาะก็ได้รับอิสรภาพเช่นกัน พวกเขาขอบคุณเอเรนและพรรคพวกและเคารพพวกเขาในฐานะวีรบุรุษ เอเรนซันจิและวีวีช่วยชาวเกาะสร้างบ้านใหม่และช่วยจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ในช่วงเวลานี้เอเรนยังคงฝึกฝนพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง พยายามสำรวจขีดจำกัดของพลังของเขา วันหนึ่งเอเรนได้ยินเกี่ยวกับชายชื่อไฟพิทแอสเตอร์ซึ่งเป็นโจรสลัดที่ทรงพลังซึ่งกำลังโจมตีบริเวณทะเลใกล้เคียง เอเรนตัดสินใจไปที่ทะเลเพื่อดูว่าเขาสามารถช่วยชาวบ้านป้องกันการโจมตีของแอสเตอร์ได้หรือไม่ โฆษณา เมื่อเอเรนไปถึงทะเลเขาพบว่ากลุ่มโจรสลัดถูกโจมตีโดยแอสเตอร์เดอะไฟฟิสกลุ่มโจรสลัดนี้ไม่ได้อ่อนแอแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าพลังโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้ของไฟฟิสแอสเตอร์ เราไม่สามารถปล่อยให้โจรสลัดเหล่านี้พ่ายแพ้โดยไฟฟิสแอสเตอร์ เอเรนพูดว่าเราต้องช่วยพวกเขา ซันจิและวีวีเดินตามรอยเท้าของเอเรนทันที และพวกเขาก็เข้าใกล้เรือของไฟฟิสแอสเตอร์อย่างรวดเร็วคนของไฟฟิสแอสเตอร์เริ่มโจมตีเอเรนและคนอื่นๆแต่พวกเขาไม่ได้ถูกข่มขู่ เอเรนแสดงฝีมือดาบที่ทรงพลังและพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ สี่จุดหนึ่ง เขาสามารถใช้หินวิเศษปราบสัตว์ร้ายตัวใหม่และช่วยแอสเตอร์เอาชนะศัตรู ซันจิและวีวียังแสดงความแข็งแกร่งของตัวเองและให้การสนับสนุนที่แข็งแกร่งแก่กลุ่มกบฏ แอสเตอร์คนนี้ทรงพลังเกินไปจริงๆ ซันจิถอนหายใจ เราควรทำยังไงดี เราต้องหาจุดอ่อนของเขา เอเรนพูด ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เราสามารถเอาชนะเขาได้ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด การต่อสู้ที่ดุเดือดกับแอสเตอร์หมัดอัคคี บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา ดังนั้นเอเรนซันจิและวีวีจึงเริ่มศึกษาวิธีโจมตีและทักษะของหมัดอัคคีแอสเตอร์ พวกเขาพบว่าการโจมตีของไฟพิสแอสเตอร์ส่วนใหญ่เน้นไปที่ทิศทางเดียวและหากพวกเขาสามารถหาช่องว่างได้ พวกเขาจะมีโอกาสโต้กลับได้ แล้วเราจะโจมตีเขาได้อย่างไร วีวีถาม ฉันมีวิธี เอเรนกล่าวว่าเราสามารถใช้พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติตัวใหม่เพื่อต่อต้านการโจมตีของมัน โฆษณา เขาหยิบหินวิเศษออกมาจากกระเป๋าเป้ แสดงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติตัวใหม่ พลังนี้ทรงพลังอย่างมากและสามารถควบคุมความสามารถและพลังอื่นๆของศูนย์เจ็ดได้อย่างง่ายดาย เอเรนวางหินวิเศษลงบนฝ่ามือของเขา หลับตาและเริ่มรวบรวมพลังจิตของเขา เขารู้สึกถึงพลังลึกลับที่พลุ่งพล่านในหินจิตวิญญาณแห่งเวทมนต์ ซึ่งรวมเข้ากับจิตสำนึกของเขา ขณะที่เขาตั้งสมาธิพลังจิตอันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นก่อตัวเป็นรูปแบบคล้ายเปลวไฟล้อมรอบเอเรน ดวงตาของเขาลึกและจดจ่อราวกับว่าเขาได้รับพลังที่ผิดปกติ พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเอเรนเริ่มควบคุมการโจมตีของแอสเตอร์เดอะไฟฟิสและขับไล่พวกมันทั้งหมดไฟฟิสแอสเตอร์รู้สึกประหลาดใจมากเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะมีใครสักคนที่สามารถโจมตีเขาได้ทั้งหมด เด็กคนนี้เก่งมากไฟฟิสแอสเตอร์สาปแช่งด้วยเสียงต่ำ เอเรนและไฟฟิสแอสเตอร์เริ่มเผชิญหน้ากันอย่างดุเดือดไฟฟิสแอสเตอร์ใช้หมัดอันทรงพลังของเขาแต่พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเอเรนสามารถกลบเกลื่อนการโจมตีทั้งหมดของเขาทำให้เขาหมดโอกาส โฆษณา ซันจิและวีวีก็เข้าร่วมการต่อสู้โดยใช้พลังของพวกเขาโจมตีไฟฟิสแอสเตอร์ซันจิเป็นนักทำอาหารที่มีทักษะ สามารถสร้างอาวุธได้หลากหลายจากส่วนผสมและเครื่องใช้ และให้การสนับสนุนด้านโลจิสติกแก่เอเรน วีวีใช้พลังน้ำของเธอสร้างกับดักและยุทธวิธีมากมายที่ทำให้เอเรนและซันจิมีโอกาสโจมตี ในระหว่างการต่อสู้เอเรนยังใช้พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติอย่างต่อเนื่องเพื่อต่อต้านการโจมตีทั้งหมดของไฟฟิสแอสเตอร์เมื่อดาบของเขาเต้นเขาแสดงพลังที่แข็งแกร่งของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติซึ่งทำให้ไฟฟิสแอสเตอร์รู้สึกกลัว เอเรนการโจมตีของเราดูเหมือนจะไม่มีผลอะไรกับเขาวีวีพูดอย่างกังวลใจ ไม่ต้องห่วงเรามีวิธีอื่นเอเรนพูดพร้อมทำตาเป็นประกาย เขาเริ่มรวบรวมพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขาและปลดปล่อยพลังอันทรงพลังนั้นอีกครั้ง ครั้งนี้เขาได้ทำให้การโจมตีของไฟฟิสแอสเตอร์เป็นกลางทั้งหมดและยึดช่องว่างระหว่างการโจมตีของเขาและเริ่มโจมตีเขาในทันที ไฟฟิสแอสเตอร์ไม่คาดคิดว่าเอเรนจะมีพลังที่ทรงพลังเช่นนี้ โฆษณาไฟฟิสแอสเตอร์ตระหนักว่าเขาเสียเปรียบและเริ่มปลดปล่อยพลังเต็มที่เขาปล่อยการโจมตีด้วยไฟที่ทรงพลังซึ่งส่งเอเรนและคนอื่นๆไปที่ปากเหว เราแพ้เขาไม่ได้ เอเรนตะโกน พวกเราสามร้อยแปดสิบสามต้องทำให้ดีที่สุด เขารวบรวมพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขาและปล่อยแสงอันทรงพลัง รังสีของแสงนี้กลบเกลื่อนการโจมตีของเปลวไฟ ทำให้เอเรนและคนอื่นๆรอดชีวิตได้ นี่คือพลังแบบไหนกัน ไฟพิสแอสเตอร์รู้สึกประหลาดใจ ฉันไม่เคยเห็นเขตพลังเช่นนี้มาก่อน นี่คือพลังของสัตว์เหนือธรรมชาติของฉัน เอเรนกล่าวว่า ฉันสามารถควบคุมพลังอื่นๆและสลายมันได้ เขากวัดแกว่งดาบของเขาและส่งการโจมตีอันทรงพลังออกไปทีละคน ซันจิและวีวีก็เข้าร่วมการต่อสู้ด้วยโดยแสดงทักษะพิเศษของพวกเขา พวกเขาโจมตีสลับกันผลักไฟพิสแอสเตอร์ไปจนมุม ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบแปด แชงสไตร์บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา ไฟพิสแอสเตอร์ปล่อยคลื่นแห่งเปลวไฟโจมตีด้วยความโกรธ และระยะการโจมตีของเขาก็กว้างขึ้นเรื่อยๆทำให้เอเรนและคนอื่นๆต้องล่าถอยเอเรนใช้ทักษะดาบของเขาเหวี่ยงดาบครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามกลบเกลื่อนการโจมตีด้วยเปลวเพลิง ซันจิและวีวีก็แสดงความแข็งแกร่งเช่นกัน ซันจิปล่อยหมัดอันทรงพลังที่ทำให้ไฟพิษแอสเตอร์กระเด็นออกไปวีวีใช้พลังน้ำเปลี่ยนเปลวไฟให้กลายเป็นน้ำ ทำให้เอเรนและคนอื่นๆหนีไปได้ชั่วคราว เอเรนถือโอกาสโจมตีหมัดอัคคีแอสเตอร์ เขาใช้พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติเพื่อทำให้ดาบของเขาคมมาก ความเร็วในการโจมตีของเขาเร็วมาก ทุกการโจมตีทำให้ไฟพิสแอสเตอร์รับมือได้ยากหมัดอัคคีแอสเตอร์พยายามหลบแต่การโจมตีของเอเรนดูเหมือนจะมีตาที่ตามทันเขาเสมอ โฆษณา ในที่สุดเอเรนก็ทำรัฐประหารสำเร็จ ดาบของเขาเล็งไปที่จุดอ่อนของไฟพิษแอสเตอร์ทำให้เขาล้มลงกับพื้นแม้ว่าไฟพิษแอสเตอร์จะทรงพลังแต่วิธีโจมตีของเขานั้นเดี่ยวเกินไป ไม่นึกเลยว่าเอเรนและคนอื่นๆจะรวมพลังกันต่อสู้กับเขา เราชนะแล้ว เอเรนตะโกน นักผจญเพลิงแอสเตอร์พ่ายแพ้แล้ว ซันจิและวีวีก็มีความสุขเช่นกัน ในที่สุดพวกเขาก็เอาชนะศัตรูที่ทรงพลังนี้ได้ คุณยังไม่ชนะ ทันใดนั้นริกูคำรามบุคคลลึกลับปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขา ชายสวมชุดดำสวมฮู้ดสีแดงใบหน้าของเขามืดมนและกระวนกระวายใจ เขาถือปืนยาวอยู่ในมือและดูดุมาก ผมผมแดงแชงสอ เขากล่าว ฉันแปลกใจที่คุณเอาชนะแอสเตอร์เดอะไฟพิษได้แต่คุณไม่เห็นความกลัวที่แท้จริงเลย โฆษณา ด้วยเหตุนี้เขาจึงเปิดการโจมตีหอกของเขากลายเป็นมังกรดำขนาดใหญ่ และเขาพุ่งเข้าหาเอเรนและคนอื่นๆ เอเรนและคนอื่นๆรู้สึกถึงความแข็งแกร่งอันทรงพลังของแชงสอ และพวกเขาก็เข้าสู่สถานะต่อสู้ทันที เอเรนใช้พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติเพื่อปล่อยแสงอันทรงพลัง พยายามกลบเกลื่อนการโจมตีของแชงสอ ซันจิรวบรวมพละกำลังและปล่อยหมัดอันทรงพลังออกไปวีวีใช้พลังน้ำเปลี่ยนการโจมตีของแชงให้กลายเป็นน้ำพวกเขาทั้งสามร่วมมือกันโดยปริยายและพยายามต้อนแชงสไปที่มุมหนึ่ง แต่ความแข็งแกร่งของแชงสอนั้นแข็งแกร่งเกินไป การโจมตีและการป้องกันของเขานั้นดีมากเป็นพิเศษ เอเรนและคนอื่นๆรู้สึกว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ต้อตอบ เมื่อเห็นฉากนี้แชงสอก็เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ คุณไม่แข็งแรงพอ แชงคอ เย้ยหยัน ต่อหน้าข้าเจ้าเป็นเพียงมด เขาเหวี่ยงหอกของเขาและเปิดการโจมตีที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เอเรนและคนอื่นๆได้แต่พยายามต่อต้านอย่างเต็มที่ แต่พวกเขารู้สึกว่าไม่สามารถเอาชนะแชงสอได้ โฆษณา เอเรนซันจิและวีวีรู้สึกท่วมท้นจากการโจมตีของแชงสอ และพวกเขารู้สึกราวกับว่าพลังของพวกเขาถูกระงับโดยความแข็งแกร่งของแชงสอ แชงสอมองเห็นชะตากรรมของพวกเขา เขาแสดงรอยยิ้มที่เย้ยหยัน คุณไม่แข็งแรงพอ แชงคอ เย้ยหยัน ต่อหน้าข้าเจ้าเป็นเพียงมด ในเวลานี้เอเรนรู้สึกได้ถึงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติในใจของเขาที่เริ่มพลุ่งพล่าน เขาสงบลงและเริ่มรู้สึกถึงพลังสัตว์เหนือธรรมชาติของเขาเริ่มค่อยๆรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีแรงเสียสมาธิอีกต่อไป ฉันเข้าใจ เอเรนพูดอย่างเงียบๆในใจว่า ฉันต้องควบคุมพลังส่วนลึกในใจของฉันให้ได้ ตอนที่ สองร้อยเก้าสิบเก้า พลังใหม่ หินวิเศษใหม่ บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา เขาเหยียดฝ่ามือออกรู้สึกถึงพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติ เขาเริ่มรวบรวมพลังนี้และปล่อยให้มันค่อยๆกลายเป็นความจริง ในฝ่ามือของเขาหินวิญญาณเวทมนต์ส่องแสงปรากฏขึ้น นี่มัน แชงสอตกใจเมื่อเห็นหินวิเศษในมือของเอเรน เจ้าสามารถควบคุมพลังชนิดนี้ได้จริงๆ เอเรนไม่สนใจคำพูดของแชงสอหลับตาลงและเริ่มรวบรวมกำลังพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติไหลเวียนอยู่ในร่างกายของเขาและรวมตัวกันบนหินวิเศษ อสูรร้ายจงทำตามคำสั่งของข้า เอเรนตะโกน ตอนนี้ฉันต้องการความช่วยเหลือจากคุณหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด สัตว์เหนือธรรมชาติของเขาเริ่มค่อยๆก่อตัวขึ้นในหินวิเศษมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆ เอเรนรู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเขามาถึงระดับใหม่แล้ว เขาลืมตาและมองไปที่แชงสอ คุณคิดว่าคุณสามารถเอาชนะฉันด้วยการควบคุมพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติได้หรือไม่ แชงสอเย้ยหยัน เจ้ายังไร้เดียงสาเกินไป โฆษณา เขาเหวี่ยงหอกของเขาและโจมตีอย่างรุนแรงมากขึ้น เอเรนซันจิและวีวีพยายามขัดขวางการโจมตีของเขาทันที พวกเขาทั้งสามให้ความร่วมมือโดยปริยายวิลแชงถูกทิ้งให้ไม่มีที่ไป คุณ อาร์ บี ซี ยังอ่อนแอเกินไป แชงสอเย้ยหยันเสียงดัง อย่างไรก็ตามฉันต้องยอมรับว่าความแข็งแกร่งของคุณเกินความคาดหมายของฉันมาก คุณยังไม่เห็นความกลัวที่แท้จริง เอเรนโต้กลับ ฉันเชี่ยวชาญพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติมากพอที่จะเอาชนะคุณได้ เขาเหวี่ยงดาบของเขารวบรวมพลังที่ทรงพลังมากขึ้นเขารู้สึกว่าพลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของเขามาถึงจุดสูงสุดใหม่แล้ว เพียงพอที่จะต่อสู้กับแชงสอได้ แชงคอยังรู้สึกถึงพลังงานอันทรงพลังที่เล็ดลอดออกมาจากเอเรน และเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกวิตกเล็กน้อย เขาเข้าใจดีว่าหากไม่ระวังเขาก็เสี่ยงที่จะถูกเอเรนเอาชนะได้ ทั้งสองเริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือด ความเร็วในการโจมตีของเอเรนนั้นเร็วมาก และการโจมตีแต่ละครั้งก็เต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง แชงสอใช้หอกของเขาเพื่อปล่อยการโจมตีระลอกแล้วระลอกเล่า โฆษณา บทสนทนาของพวกเขาเปิดฉากขึ้นเมื่อการต่อสู้ดำเนินไป พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติของคุณยังห่างไกลจากคำว่าพอ แชงคอ เย้ยหยัน ฉันไม่คิดว่าคุณจะเอาชนะฉันได้ ถึงแม้ว่าคุณจะร่วมมือกันก็ตาม เอเรนและคูมามาถึงคุกลับของรัฐบาล และพวกเขาจำเป็นต้องช่วยเหลือโรบินที่ถูกรัฐบาลตามล่าออกจากคุก เรือนจำเป็นที่อยู่ของโจรสลัดจำนวนมากที่รัฐบาลถือว่าอันตราย พวกเขาทั้งหมดถูกขังอยู่ในลูกกรงเหล็ก มียามอยู่ทุกที่เราจะเข้าไปได้อย่างไร แม่มองไปที่เอเรน เราต้องเลิกกัน เอเรนกล่าวว่า ฉันจะใช้พลังของสัตว์ร้ายเหนือธรรมชาติแอบเข้าไปในคุก โฆษณา ฉันจะช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของพวกการ์ด คูมาพูด แต่คุณต้องระวังพวกการ์ดพวกนี้รับมือไม่ง่าย ทั้งสองแยกจากกันและเอเรนใช้พลังเหนือธรรมชาติของเขาแปลงร่างเป็นลูกแมวและแอบไปรอบๆคุกเขาพยายามหาตำแหน่งของโรบินและช่วยเหลือเธอ คุกแน่นขนาดไปด้วยผู้คุมและเอเรนหลีกเลี่ยงอย่างระมัดระวัง พยายามไม่ให้ใครพบเขาเห็นโจรสลัดอันตรายจำนวนมากถูกคุมขังอยู่ในรั้วเหล็ก และพวกเขาทั้งหมดมีใบหน้าที่เศร้าหมอง อย่าท้อแท้เราจะรอด โจรสลัดพูดกับพวกเขา เมื่อเอเรนได้ยินประโยคนี้เขารู้สึกอบอุ่นเล็กน้อยในใจเขารู้ว่าตราบใดที่ยังมีความหวัง เขาต้องอดทน โรบินอยู่ที่ไหน เอเรนถามโจรสลัดที่อยู่ข้างๆเขาอย่างระมัดระวัง ตอนที่สามร้อย ช่วยเหลือโรบิน ซี พี เก้า มาแล้ว บทก่อนหน้า บทต่อไป โฆษณา เธออยู่มุมนั้น โจรสลัดชี้ไปที่มุมหนึ่งแล้วพูดว่า เอเรนใช้อิทธิฤทธิ์ของเขาเพื่อเข้าไปในรั้วเหล็ก เขาพบตำแหน่งของโรบินและช่วยชีวิตเธอ พวกเขาออกจากคุกอย่างรวดเร็วแต่ถูกกลุ่มผู้คุมพบเห็นระหว่างทาง วิ่ง เอเรนตะโกน เขาและโรบินพยายามดิ้นรนเพื่อหลบหนี แต่ผู้คุมกลับร้อนรนคุมายังเข้าร่วมการต่อสู้ร่วมกับพวกเขาเพื่อต่อต้านผู้คุม ที่นี่มียามมากเกินไป คูมาคำราม เราต้องการความช่วยเหลือมากกว่านี้ เอเรนหัวใจเต้นแรงเมื่อได้ยินคำพูดของคุมะ เขารู้ว่ามีองค์กรหนึ่งที่สามารถต่อสู้กับอำนาจมืดของรัฐบาลร่วมกับพวกเขาได้ และนั่นคือกองทัพปฏิวัติ โฆษณา เราจะไปหาคนของกองทัพปฏิวัติพวกเขาจะช่วยเรา เอเรนกล่าว เขาโรบินและคุมะไปที่ที่ซ่อนของกองทัพปฏิวัติ พวกเขาถูกนำไปต่อหน้าผู้นำของกองทัพปฏิวัติเบลเมอร์ซิเต้ เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เราต้องการเปิดเผยแผนสมรู้ร่วมคิดอันดำมืดของรัฐบาล เอเรนอธิบายแผนของเขาให้เบลเมอร์ซิเต้ฟัง เบลโมซิเต้ได้ยินคำพูดของเอเรนและใบหน้าของเขาก็แสดงท่าทางครุ่นคิด การสมคบคิดอันดำมืดของรัฐบาลมีอยู่เสมอ แต่เราต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เบลเมอร์ซิเต้กล่าวว่า รัฐบาลมีองค์กรลึกลับ ซี พี เก้า และพวกเขาคือมือมืดตัวจริง ซี พี ไนน์ หัวใจของเอเรนเต้นแรงเมื่อได้ยินชื่อ เราจะสืบสวนพวกเขา โฆษณา เขากับโรบินคูมาไปที่สำนักงานใหญ่ของรัฐบาล เอ เอ ส ล็อบบี้อีนี่ล็อบบี้มีที่ซ่อนของ ซี พี เก้า และพวกเขาหวังว่าจะพบหลักฐานเพื่อเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของ ซี พี เก้า เอเรน โรบิน และคูมามาที่ภูเขาของอีนี่ล็อบบี้เพื่อหาที่ซ่อนของ ซี พี เก้า ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้า และยามกลุ่มหนึ่งก็เข้ามาหาพวกเขา เราต้องซ่อน เอเรนตะโกน พวกเขารีบซ่อนตัวในถ้ำโดยพยายามหลีกเลี่ยงการค้นหาของเจ้าหน้าที่ แต่ไม่นานก็ได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้ง คราวนี้มาจากสมาชิกพรรคปชป คุณยังต้องการที่จะหลบหนีต่อไปหรือไม่ สมาชิกของ ซี พี เก้า ยืนอยู่ที่ทางเข้าถ้ำมองดูพวกเขาอย่างเย็นชา คุณถูกล้อมรอบด้วยพวกเราแล้ว ศูนย์ หาดอกไม้ โฆษณา อย่าคิดเพ้อเจ้อ โรบินพูดอย่างเย็นชา เราจะเปิดโปงการสมรู้ร่วมคิดของคุณ ถึงแค่ไม่กี่คนเองเหรอ สมาชิก ซี พี เก้า หัวเราะเยาะ มันก็แค่ฝูงมด พวกเขาเริ่มการต่อสู้ที่ดุเดือด เอเรนใช้พลังเหนือธรรมชาติแปลงร่างเป็นเสือและพุ่งเข้าใส่สมาชิก ซี พี เก้า รูปร่างของเขามีความยืดหยุ่นสูง และทุกการโจมตีเต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง แต่สมาชิกของ ซี พี เก้า นั้นไม่ง่ายพวกเขาโจมตีด้วยความเร็วที่สูงมากเพื่อพยายามเอาชนะเอเรน ศูนย์ คุมาและโรบินก็เข้าร่วมในการต่อสู้ด้วย และพวกเขาร่วมมือกันเพื่อต่อสู้กับสมาชิกของ ซี พี เก้า คุมาควงขวานขนาดใหญ่ของเขาและทุกการโจมตีล้วนทำลายล้างโรบินใช้ความสามารถของเขาเพื่อควบคุมสภาพแวดล้อมและพยายามสร้างสนามรบที่เป็นประโยชน์ต่อพวกมัน การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดแต่สมาชิกของ ซี พี เก้า ได้เปรียบเสมอพวกมันทรงพลังมีทักษะสูงและแทบจะอยู่ยงคงกระพันเอเรนและคนอื่นๆค่อยๆตกอยู่ในการต่อสู้อันขมขื่นโดยไม่สามารถหาทางหักมีดได้